ครับวันนี้พบกับพี่หนูแหม่มนะครับสวัสดีครับพี่หนูแหม่มคร
สวัสดีค่ะน้องหนุ่มัค่ะสุขสบายดีเนาะ
บ สุขสบายดีครับพี่
หนุ่มแหม่มขอเป็นอีกคนหนึ่งในวงการบันเทิงที่จะมาตอกย้ำและ confirm ว่าแบรนด์มาดามฟินนั้นเป็นแบรนด์ที่น่าภาคภูมิใจที่สุด เอาตั้งแต่เจ้าของเลยน้องทรายเป็นเด็กที่มีพัฒนาการตลอดเวลา นี่แหละที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรามั่นใจ และตอนนี้มาดามฟินตอนนี้สามารถเป็นแบรนด์ไทยที่ส่งออกขายต่างประเทศได้แล้วเรียบร้อย แล้ววันนี้มาต้องจุกๆเลย โปรต้องจุกๆ วันนี้คุณผู้ชมตั้งไลน์ไว้ก่อนเลย at sign นะคะฟินสามค่ะ และตั้งหมายเลขโทรศัพท์ไว้เลยค่ะ ศูนย์สอง ค่ะ หนึ่งหนึ่งสี่ หกสี่หกหก หรือฟินสามนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นจุกๆวันนี้คือโปรแน่นอน โปรนะคุณผู้ชมขาขอเปิดเลยละกันวันนี้ถ้าหากว่าซื้อมาดามฟินสองขวดสองกลิ่น สีแดงและสีฟ้านี้นะคะ ถ้านับสองขวดนี้เนี่ยราคากว่า สามพัน บาทเลยทีเดียว แต่ถ้าคุณสั่งตามหมายเลขและ add ไลน์เมื่อกี้เราแถมสีม่วงให้อีกหนึ่งขวดค่ะ เป็นสามขวดแล้วไม่พอค่ะ ขอแถมโลชั่นดอกไม้นะคะ หลอดใหญ่อีกสามหลอดที่อยู่ข้างหน้า ยังไม่พอคุณผู้ชมค่ะยังไม่จุกพอ ขอแถมอีกนะคะ เป็นสบู่สมุนไพรอีกสามก้อน เท่ากับว่าวันนี้คุณซื้อสองแถมเจ็ดทั้งหมดเก้าชิ้นค่ะ ราคากว่า เจ็ดพัน บาท แต่คุณจ่ายเพียงตอนนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง ฟินสามค่ะ at sign ข้างหน้าฟินสามหรือโทรที่ ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสี่ หกสี่หกหก ได้เลยค่ะ โลกปัจจุบันนี้คุณต้องหอมในบ้าน หอมในรถ หอมกันเองในครอบครัว เพราะฉะนั้นคุณอย่าปล่อยปละละเลย ต่อให้คุณ work from home คุณต้องหอมค่ะ เพราะฉะนั้นโปรนี้มีที่นี่ที่เดียวคุณผู้ชมค่ะ หยิบมือถือขึ้นมาค่ะ แล้วกดมาที่ ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสี่ หกสี่หกหก หรือ แอดฟินสามพี่หนุ่มเองเป็นคนหนึ่งที่ใช้ตอนนี้มีน้ำหอมของผู้ชายออกมาแล้วเรียบร้อย คุณผู้ชมตามได้นะคะในแฟนเพจของมาดามฟินนั่นแหละ คุณอยากได้โปรไหน คุณอยากจัดแบบไหนคุณจัดเองได้เลย แต่ถ้าหากว่าในรายการโหนกระแสวันนี้สองขวดแถมอีกหนึ่งขวดค่ะ โลชั่นน้ำหอมอีกสามหลอด และสบู่สมุนไพรอีกสามก้อน ซื้อสองแถมเจ็ดทั้งหมดเก้าชิ้น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ หยิบมือถือขึ้นมาค่ะ ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสี่ หกสี่หกหก หรือ add ไลน์ก็ได้ง่ายๆนะคะ at sign ฟินสามค่ะพี่หนุ่มขา
ครับผมถ้าหากคุณต้องการความหอมที่ติดกันแบบทนนานนะครับ
ใครอยากให้ติดทนนานนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยพี่หนุ่มขาโลชั่นเลยค่ะ
ครับขออนุญาตนะฮะ
ทาลงไปแล้วก็ตามด้วยน้ำหอมนะคะ กลิ่นไม่เปลี่ยนคุณจะได้กลิ่นใหม่อีกด้วย
อ่า เดี๋ยวผมทานนะ
ต่อให้เป็นกลิ่นที่คนละกลิ่นนะคะ ก็สามารถใช้ด้วยกันได้ค่ะนี่
อ่าโอเคนี่นะฮะ
อ่าเห็นไหมพี่หนุ่มลองดมดูนะคะ
โอเคหอมมาก ขออนุญาต อืมหอมหอมหอม นะฮะ
คุณผู้ชมค่ะ แอดฟินสามนะคะ หรือว่าโทรที่ ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสี่ หกสี่หกหก ค่ะหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ครับผม
บาทเซ็ตใหญ่นี้ส่งตรงถึงบ้านเลยค่ะ
ครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับพี่หนุ่มแหม่มครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาละครับเวลาหมดนะครับเราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ